เอาอีกแล้วพี่น้องแม่น้องขวัญทวงอีกแล้ว เป็นอย่างวะ เช่นเคยครับกับหนุ่มอีสานบ้านเฮาแล้วก็แม่น้องขวัญเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ขึ้นดอยอีกคือเก่าเด้อพี่น้องครับหาเห็ดคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ก็คือมื้อเก่าพี่น้องครับฝนสิลิ้นคือเก่าคือจังไดบุครับมื้อเช้าก็ส่องแดดอยู่เด้ครับบัดขึ้นดอยมาก็ ครึ้มอีกคือเก่าครับ ตอนนี้ก็เห็นแล้วเด้อพี่น้องขึ้นดอยมากะเป็นเห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องครับดอกแรกแห้งมาน้องเฮาครับดอกงามงามพี่น้องเฮ้ย โอ้ย เต็มจอเลยพี่น้อง แดงครับครับบ่ได้น้ำพี่ ดอกแรกแห้งมาของเขาเด้อพี่น้อง เอาอีกดอกนึงครับผม เอาจะดอกใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ครับ โอ้ งามครับพี่น้อง สองดอกแรกแห้งมัน จะดอกสี งามๆพี่น้องมันได้น้ำครับฝนตกทุกมื้อ คุณดอกหนึงแม่น้องขวัญเห็นบ่คุณ เห็ดเผิงไข่ด้วยนั่นเห็นปะ ฮะโอ้ แน่มากขาแบบยังไงเด้อพี่น้องโอ้ลม นี่ครับ
อีหลี
แงนครับ โอ้งามพี่น้องเห็นขาคุณ อืมอวบคักพี่น้อง
ค่ะ
นี่บ่แม่นขวัญน้องหา อ๋ออีกสองดอกครับผม เห็ดไข่พี่น้องครับจะดอกงาม อวบอวบสองดอก นะครับ สามดอกโพ่นนี่สามดอกเลยพี่น้อง นะครับกำลังปิ้งบนกำลัง ปนแสบเลยทำนี่ครับปิ้งบักพริกดิบโอ้หอมครับ ปุ่นอีกดอกหนึงโอ้ครับหลายดอกเป็นสี่ดอกครับผมโพ่นนี่ งาม นะครับ มันขวัญอยู่ไก่พี่น้อง เอาเห็ดละโงกพี่น้องกันดอก แรกของมือนี่เนาะแม่น้องขวัญ งามอยู่เลยพี่น้อง
ดอกเดียวนะ
กำลังเห็นมีละโงกพี่น้อง มันเห็ดละโงกที่เริ่มเตะพี่น้องเลย
จะบอกเอา
แม่นครับเอาอีหลีมือนี้ เอาอีกดอกนึงครับผมโอ้ ตัวแดงใหญ่พี่น้องครับนี่มือนี้ดอกก็งามใช่ไหมน้องขวัญดอกใหญ่เนาะ
ดอกสีแดงสดใส
เอาเปียงหนึ่งพันยุดินผลพี่น้อง แย่กินส่วน เอาอีกสองดอกครับผม
อืออีหยังอ่ะ
เอาก็ได้บานเนาะพี่น้องขวัญ
หักออก
สองดอกบานพี่น้อง เก็บเติมกันพี่น้องเขาได้แกง ครับ พอได้อยู่ เห็ดไข่ครับผม สองดอก อู้แต่ดอกยังไง หน้าเพิ่นเขียวอู้ดอกหนึ่งได้บ่แม่นขวัญยังไปเบิ่งพุ่นเห็นบ่พุ่นอยู่ข้างพวกไม้ไป
ใส่
นี่ บานแล้ว สองดอกพอดีพี่น้องตัว เท่าแล้วล่ะไปไม่ได้ดอก เอาเห็ดปวกตาพี่น้อง แต่ว่าเห็ดทางนี้เพิ่นขาบ่ยาวเด้เนาะแม่น้องขวัญครับเป็นตุ๊ปุพี่น้องบ่คือทางอีสานเฮาเด้ครับนั่น
แข็งค่ะ จ้ะ เด้เป็นตัว
งานสั้นๆ แต่ว่าดอกใหญ่อีหลีครับ โอ้เห็ดมันนี่คือสดดีแท้แม่น้องขวัญ เอาอีกแล้วพี่น้องแม่น้องขวัญขวกอีกแล้ว มันหยังวะเออพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซอยกันน้องกันมันหยังพี่น้องนี่ มันหยังแม่น้องขวัญเห็ดหยัง
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเลย
แม่นครับ
ใส่ละเงาคน
เป็นเห็ดปวกตาบเด้อพี่น้องครับ
โอ้ ย
เออ ดอกนี่จะบ่แม่นที่เต็มตาบ่เด้แม่น้องขวัญ
ป้าเห็ดทางเหนือค่ะเจ้าเนาะค่ะ
แม่นอุ้ย
โอ้
เออใส่ตาได้บ่แม่นขวัญเบิ่งตากับเห็ดพี่น้อง เอามาดิเอาลงมองใด ปุ่น
บ้าเต็มตา
เตรียมตา
นี่ดอกนึงอ่ะ เออนี่ดอกนึงเป็น
เอา เอาหาวิธีลงเมืองมาดิ
เอาไว้นี่
อุ่นพี่น้อง
ดอกนึงเต็มตาเลย
งานใหญ่กว่ากระตาพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยุงครับผม
มือนี้มีแต่ ดอกใหญ่ๆเลย
เนี่ยมีแต่รุ่นใหญ่เนาะแม่น้องขวัญครับ มื้อนี้เห็ดดอกใหญ่มื้อนี้
จ้ะ
ตัวกันมองละดอกเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ เห็ดปวกก็เต็มตา
เนี่ย ครับเห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้องอ๋อมีดอกเดียวพี่น้อง ครับเป็นบานหรอ มองละดอกสองดอกพี่น้อง
ไม่ต้องมองว่าง
ดอกนี้ใหญ่กับปวด
ไอ้ เห็ดผึ่งหวานเลยเนาะเห็ดผึ่งทองคำเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
เนี่ยครับมื้อนี้ เกิดเป็นหมูได้พี่น้องคุณหลายดอกนะแม่น้องขวัญเริ่มฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนะ
ของใหญ่ออกก่อนพี่น้องเต็มตาปวด
เอาเนื้อนอกอันนอน
เอา
อันนี้ใส่กัน
นี่ครับนี่ นี่
เห็ดผึ่งเด้อจ้ะ
เหลืองงาม
เห็ดผึ่งทองคำจ้า
นี่ครับเอาจูมก่อนแม่น้องขวัญเฮา
เนื้อสะอ่อนแห้ง
นี่ครับ โอ้แต่ละขา ของหวาน มากลับมาทางที่ ครับโอ
แต่ว่าเหยียบจะ
้
บวกไงวะ
ว้าดอกนี่ไหม
โอ
อืด
้
เตรียมตาอีกแล้วแม่ขวัญ
โอ้ย ขาเพิ่นก็ใหญ่เพราะขาดอกก็ใหญ่เพราะดอกนะคะ
เนี่ย อืดเต็มจอคุณครับเอาวางไว้ก่อนมาเอามาพี่พี่น้องมานี่คุณ
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนค่ะ เอาดอกหน่อยใส่ก่อน
เนี่ย อือ ของหวาน
มาคักกับเฮ็ดอันนี้เลยเด้อจ้ะ
เนี่ยครับแกงเสียบน้องแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับบ่ว่างสอนจ้าเกี่ยว หาห้องดอกพี่น้อง มูนี่ ใส่ตาก่อนครับ เดี๋ยวลงวิธีไหน จะเอาสองดอก
เต็มตาเลย
เขาเอาขาเขาทางใน เออ
อุ้ยดอกนี่แม่ เอา
อืมเต็มตา
เอาใส่ตา
<laughs> ไปลุ้นต่อพี่น้องครับ เดี๋ยวมันไกลเนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
เป็นกำลังขึ้นพี่น้องดอกตุ๊ปุ
อุ้ยดอกตุ๊ก
อีกสองสามดอกพี่น้อง โอ้มือนี้
โอ้เบิ่งส่งเห็ดอันนี้ได้น่ายขึ้นนะ
เมียน
จ้ะ
มือนี้หมานของไงเนาะแม่น้องขวัญ
ของหวานของแซ่บ
เมียน อีกดอกหนึ่ง น้อย
นี่กวนจ้ะ
ๆลงมาได้ครับ อีกสองจูมครับผม เห็ดเปลืองของใหญ่เด้อพี่น้องครับดอกงามๆตุปุนะอีกสองทั้งหลัง โอ้กำลังแกงเนาะแม่น้องขวัญ ทำนี่แหละพี่น้องแกงย่างหวาน แซ่บครับ
โอ้เพิ่นปาดง่ายง่ายง่าย
เนี่ยครับเพิ่นอ่อนมากเลยขวัญอวบ เอา
เอาถุงยางมาใส่ ถุงยางมาใส่
เห็ดปวกใหญ่พี่น้องมันมีหม่องไว้มันใหญ่ปวด <laughs>
ดอกนี้ป่นอิ่มแล้วเนี่ย
มาข้าง รวยแกงหม้อหนึ่ง
แกงหม้อหนึ่ง
<laughs> อันมาใส่ข้างกระตั้ง นี่ครับเต็งงูครับผมบ่ได้เห็นดอกอื่นเลยเห็นแต่ดอกเดียว <laughs> ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องคุณลงไปล้าง มื้อนี้บรรยากาศครึมๆคือเก่าแหละพี่น้องแดดยังไม่ทันเห็นเลยมื้อนี้ ครับ
จ้าเห็ดผึ้งทองคำเนาะค่ะ มีดอกเดียวได้ใช่ยังมึง ดอกเป็นไง จ้าดอกนึงด้วย นี่เป็นเห็ดผึ้งขาลายเนาะค่ะ จ้ะ
เอา มาอีกแล้วพี่น้อง ผึ้งเหลืองโอ้ยเห็ดผึ้งทองคำเด้อพี่น้อง
โอ้ จ้ะ
โอ้ย
ดวงดอกมันสิเน่าอยู่
เนียนคุณครับ สืบดึบขึ้นไป เจ้าไงพี่น้อง เนียนมันนี่คือหวานภาษาไง
อ้าขานี่เพิ่นขาใหญ่ ขายาว
เนี่ย อ่ะ
โอ้เสียดายดอกนั่น
ปูน เนียนมันเผาแล้วแม่ขวัญปูนอีกสองดอกแม่ขวัญมาพี่
โอ้เสียดาย
มาตามมาพี่น้อง เดี๋ยว กำลังแกง เดียง ของหวาน
แดงจ๋อเพิ่น
<laughs> ปุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้บ่ใหญ่ดอกมันจุ่มๆนี่แหละนี่ดอกหนึ่งเดี๋ยวมา เอามาพี่ โอ้เอิม เดี๋ยวนี่ครับ ตัวนี้คืออยู่ห่างหมู่ใช่ไหมน้องเฟิร์น เอานั่นโอ้
เอาผึ้งเหลืองคือกันบ่ล่ะ
เนี่ยเฮ็ดเพิงเขาต้นไหมเฟิร์น
อ๋อ
เฮ็ดเพิงเขาใหญ่พี่น้อง โอ้มันนี่เหลืองเต็มตาเลยพี่น้อง
สีงามเลยมื้อนี้
เนี่ย เหลือง เห็ดก่อแดงครับผม เอ้าซานี่เขาก็เห็นเนาะพี่น้องเฟิร์นครับ กำลังเห็นก่อแดงครับ
เฮ็ดผึ้งเหลืองก่อน
ดอกนึงเอ้า นกยุงก็มีพี่น้อง เมื่อขึ้นแจมู งามเลยพี่น้องโอ้สีเป็น สวยสด
เหลืองเลยให้เต็มตาเลย
เห็ดเปลืองเขาครับผม นี่เห็ดเปลืองเขาหวานเนาะนี่ครับ
นี่เห็ดผึ้งเขาอีสานนี่ไง
เห็ดเขาเห็ดเปลือง
ก็ไป
เห็ดเปลืองเหนือ เห็ดเปลืองอีสานเนาะอยู่ทางเหนือ นะพี่น้องตามมาอีกดอกหนึ่งทางที่ครับ ดอกนี้
ตั้งตา
โอ้เหลืองอลามเต็มตาเลยพี่น้อง งามฮะ สีมันสวยสวย เอาเห็ดยังไม่น้องฟัน
เห็ดผึ้งทองคำใหญ่เด้อค่ะนี่นะ
เออพี่น้อง
แต่ว่าแข็งอยู่ได้นะ
แม่นครับได้อยู่เด้อแม่น้องฟัน
โอ้
เนี่ย
แข็งมาสั่น
เอาอยู่บ่ ฮะเอาอยู่บ่
เอา
เอาคือเก่าพี่น้องพอได้อยู่
นะจ๊ะ
ครับคุณ
ของใหญ่เอาใส่ให้ถุงยางเด้อพี่น้อง
เนี่ยครับ ใส่ตาบ่ได้ มันเต็ม
มันแกงได้อยู่เด้อ
โอ้ดอกไง ลองมัน เอาเอาทั้งที่ นี่เออเอาดอกมันงุบไปกันเนาะ เอาหมุนพอดีพี่น้องเอ้ย นี่พ่อตะของไง ดอกหนึ่งครับผม แต่ดอกมันบานพี่น้อง เห็ดผึ้งซาดครับผม
ตัดขา ดอกงามอยู่
ดอกงามอยู่เนี่ยขวัญกำลังแกงครับนี่ หมองละดอก ครับ อีกดอกหนึงครับผม
เห็ดผึ้งสาบนะคะ
เนี่ย เห็ดเปิงสาดที่เก้าพี่น้องสองดอกแล้ว ครับแต่เห็นมือนี่สองสามดอกเนาะแม่ขวัญมือนี่เห็ดอันเปิงสาดเนาะ
จ้ะ มันดีว่ามันเห็ดผึ้งสาบ
ครับแม่ ต่อไปจะมีเห็ดอีกอย่างเนาะแม่น้องขวัญ รอบต่อไป
เป็นเห็ดแดงหรือ
ครับตอนนี้ก็ลงจากดอยเลยเด้อพี่น้องครับมาอยู่หม่องเก่าเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับหม่องท้าน้ำไหลเด้อพี่น้องอู้ย แม่น้องขวัญกะที่เล่นน้ำเมื่อเก่าแล้วพี่น้องครับมันเย็น นะครับ น้ำไหลโจกๆ โอ้ใสแห้งพี่น้อง นะครับ เย็นแห้งครับ ครับ
ก็เย็นเหรอ
แม่นเย็นดีหลีครับน้ำซับน้ำซึมเด้อพี่น้องน้ำตกเนาะแม่น้องขวัญครับเบิ่งผลงานกันครับผมนี่ครับ ไว้ถุง ถุงก็ขาดแม่น้องขวัญนี่มันนักเห็ดปวกเลยเพื่อควางน้ำ
ฟอง
<laughs> ครับมาเบิ่งผลงานกันครับนี่ครับมื้อนี้ก็หมานเห็ดอัน เผิ่งทองคำเด้อพี่น้องครับเผิ่งทองคำแล้วก็เห็ดปวกเป็นเห็ดก่อแดงแน่เนาะพี่น้องครับเต็มตาคือเก่าพี่น้องเอ้ยครับมื้อนี้หมานของหวานครับ ครับ ยังไงก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้องครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องครับเป็นกำลังใจกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไปพี่น้องกลับบ้านนำกันหรือสิเล่นน้ำกันแม่น้องขวัญแล้วค่อยเมีย
ขึ้นดอยค่ะ
<laughs> ครับ อย่างเย็นแห้งพี่น้อง ไปคุณ